รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากกินอาหารให้อร่อย ผมขอแนะนำเลยว่าต้องกินคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด CIY วันนี้เลยขอคัดสรรสามน้ำจิ้มยอดนิยม ทำเองที่บ้านก็อร่อยได้ครบรส เริ่มกันเลยกับน้ำจิ้มถ้วยแรกน้ำปลาหวาน น้ำจิ้มนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เสริมรสชาติของอาหารจานนั้นๆนะครับ เมนูแรกเนี่ยถ้ามีมะม่วงดิบเปรี้ยวๆเนี่ยจะขาดน้ำปลาหวานไปไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับ แค่คิดก็แบบเปรี้ยวปากอยากจิ้มแล้ว เดี๋ยวไปทำกันเลย น้ำปลาหวานนะครับ นี่มีวัตถุดิบแค่นี้เอง น้ำปลาคนไทยนะ คนเอเชียจะขาดน้ำปลาไปไม่ได้ ใช้น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะ มีน้ำเปล่านี่น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะไปเคี่ยวเขากับน้ำตาลปี๊บเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวน้ำเปล่าเนี่ยจะไปช่วยทำให้น้ำตาลปี๊บในในตอนเคี่ยวแรกๆเนี่ยไม่ไหม้ น้ำเปล่านะครับเท่ากันเลยสี่ช้อนโต๊ะไป แล้วก็ ขาดไม่ได้จริงๆ น้ำปลาหวานเราเนี่ยกะปินั่นเองกะปิเนี่ยนะจะให้แบบความแบบลุ่มลึกสุดยอดใส่กะปิไปประมาณสักช้อนชาครึ่งนะครับกะปิเนี่ยในแต่ละที่ก็จะ เค็มไม่เท่ากันกลิ่นฉุนไม่เท่ากันก็ให้ปรับตามกะปิที่เราได้เนาะตามความชอบของเรา นี่ก่อนที่จะทำอะไรต่างๆนานาก็บี้กะปิซะน้ำปลาหวานเนี่ยปกติเราเอาทำอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆรู้จักกันก็คือว่า เอาไปกินกับผลไม้แบบเปรี้ยวๆใช่ไหมครับที่นิยมสุดๆเลยก็คือมะม่วงน้ำปลาหวานนั่นเองมะม่วงเปรี้ยวๆมะม่วงแรดบ้างไม่แรดบ้างใช้ได้หมดเลือกมะม่วงเปรี้ยวที่เราชอบเนาะสามารถที่จะเอาไปกินกับอะไรได้บ้างชมพู่ก็ได้ฝรั่งก็นิยมเนาะแล้วก็มีพวกมะยมผลไม้ชนิดเปรี้ยวอื่นๆ แล้วก็มีอาหารคาวด้วย อย่างเช่นสะเดาน้ำปลาหวานก็เอาไปกินกันเยอะนะครับกินกับพวกปลาดุกย่างหอมๆเนี่ย อร่อยสุดๆ อ่ะ กะปิเราละลายหายไปแล้วนะครับเติมน้ำตาลปี๊บลงไปเลยเลือกน้ำตาลปี๊บคุณภาพดีที่ทำจากพวกน้ำตาลมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ตัวน้ำตาลปี๊บเนี่ยจะทำให้น้ำปลาหวานของเราเหนียวแบบกำลังดีเลย ตั้งไฟเลยเท่านั้นเดี๋ยวเราจะเคี่ยวน้ำปลาหวานนะครับให้น้ำตาลปี๊บละลายแล้วก็ความข้นเนี่ยกำลังดี ต้องคอยคนบ้างนะครับ น้ำตาลเนาะเจอความร้อนเดี๋ยวมันไหม้ อาหารไทยเนี่ยนะครับ หรือว่าอาหารเอเชียเนี่ย ขาดไม่ได้เลยกับการกินอาหารคู่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นตัวเสริมรสชาติ เพิ่มความจัดจ้านให้กับจานอาหาร มีอาหารกับน้ำจิ้มกินคู่กันเพื่อเพิ่มรสชาตินั่นเอง เวลาเคี่ยวนะครับ ดูยังไงให้แบบ เอ๊ะน้ำปลาหวานของเรามันได้ที่หรือยัง ปกติเราจะกินน้ำปลาหวานแบบเย็นแบบอุณหภูมิห้อง ไม่ได้กินแบบร้อนนะครับ เวลาของเหลวที่เราเคี่ยวร้อนๆเนี่ย เวลาเย็นตัวปุ๊บมันจะข้นขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องกะดีๆเนาะ ไม่ให้น้ำปลาหวานเราข้นเกินไปตอนเคี่ยวนะครับ ความข้นน่าจะประมาณนี้โอเคแล้วเนี่ย หย่อนออกมาเป็นสายเนี่ยครับ นี่อย่างนี้ปิดไฟได้เลย แล้วเราก็พักน้ำปลาหวานของเราให้เย็นได้เลย เสร็จแล้วนะครับ น้ำปลาหวาน super super ง่าย นี่ ถ้าเราอยากจะเก็บน้ำปลาหวานสามารถเก็บได้นะครับ ลักษณะของน้ำปลาหวานมันก็คือเหมือนเหมือนแยมอะเนาะ เราเคี่ยวร้อนๆนะครับ แล้วเราต้มเขาเรียกว่าภาชนะหรือขวดที่สำหรับใส่น้ำปลาหวาน ลักษณะก็คือการพาสเจอร์ไรซ์นั่นเอง ต้มเสร็จแล้วกรอกน้ำปลาหวานร้อนๆใส่ในขวดร้อนๆปิดฝาเก็บไว้ในตู้เย็น หรือว่าเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องธรรมดาก็ได้ สามารถเก็บได้ถึงหกเดือนเลย ถ้าเก็บในตู้เย็นเนี่ยเพื่อนเก็บเลยหนึ่งปี ระหว่างที่รอน้ำปลาหวานนะครับ เราก็ไม่ค่อยจะมีอะไรทำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาปอกมะม่วงรอดีกว่า มะม่วงนะครับ ปอกแบบใช้มะม่วงเปรี้ยว พันธุ์อะไรก็ได้ที่เราชอบ มะม่วงแรดก็ได้ไม่แรดก็ได้นะ อ้าว เรียบร้อยแล้ว อ้าว ฝานเลย มะม่วงเรา เพื่อให้มันกรอบกรอบเย็นๆนะครับ เราก็แช่ในอ่างน้ำแข็งช่วยเขาหน่อย พักให้เย็นสนิทเลย จัดๆเลย ช่วงนี้เดี๋ยวมาทำเครื่องน้ำปลาหวานอื่นๆกัน หอมแดง นี่ หอมแดง มีพริกขี้หนู แล้วก็ มีกุ้งแห้งนะครับ เราก็จะเลือกกุ้งแห้งที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ตากให้มันแห้ง เค็มไม่จัด แล้วก็ไม่ใส่สีที่สำคัญเลย ดูยังไงนะครับว่ากุ้งแห้งไม่ใส่สีก็ดูจากเนี่ยขาเขาเนี่ยต้องมีสีอ่อนกว่าส่วนตัว ถ้าเขาใส่สีเนาะขากุ้งมันจะไปติดสีแล้วมันจะสีเข้มกว่าเดี๋ยวที่สำคัญคือชิม อื้อหือถ้าเป็นกุ้งแห้งที่ชอบเนี่ย โอเคเลย ส่วนหอมแดงนะครับ เราจะซอยจะให้ความหอมความฉุน แล้วก็รสหวานๆกับน้ำปลาหวานของเรานะครับ พวกเครื่องต่างๆนะครับจำพวกพริกหอมแดงหรือว่าตัวกุ้งแห้งนะครับ เพื่อนๆก็เลือกใส่ตามชอบเลย คนไหนที่มีปัญหาเรื่องของ การหั่นหอมแดงและแสบตานะครับ ผมมีเคล็ดลับเทคนิคดีๆมาบอกให้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมีดของเรานั่นเองนะครับ มีดต้องคมมากๆ เวลามีดคมเนี่ย เวลาเราหั่นไปที่หอม หอมไม่ว่าจะเป็นหอมแดงหอมใหญ่ต่างๆเนี่ย หั่นไปปุ๊บเนี่ย หรือว่าเอนไซม์ในหอมเนี่ย ก็จะทำให้เราแสบตา ถ้าเราคมมากเราจะหั่นไปฟึบน้ำมันจะไม่ไหลออกมา ก็จะทำให้เราแสบตาน้อยลงนั่นเอง จากนั้นนะครับ พริก เราจะซอยพริก พริกเนี่ยจะให้ทั้งความหอมและให้รสเผ็ดด้วย เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวเรามามาทำน้ำปลาหวานกันเลยเห็นไหมพอเย็นตัวปุ๊บเนี่ยน้ำปลาหวานของเรามันข้นขึ้นเห็นไหมครับดู สวยมากเลยอ่ะ ผสมเลยเลยนี่มีอะไรหอมแดงนะครับใส่ไปเลย จากนั้นนะครับพริกใส่ไปเลยตามชอบ แล้วก็กุ้งแห้งจ้ะ ประมาณนี้นะครับเราก็คนน้ำปลาหวานเราให้เข้ากันเลยถ้าสมมุติว่าเราชอบที่มันหนืดน้อยกว่านี้สามารถที่จะเอาน้ำเปล่านะครับปรับเพิ่มความหนืดได้เลยนะครับให้มันใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเท่านี้นะครับน้ำปลาหวานเรียบร้อยต้องชิมแล้วอะ กินกับมะม่วงเย็นๆเนาะฮึบตัก แวบเข้า น้ำลายไหลอะ ขณะที่ดูน้ำปลาหวานเราหยดนะครับเราก็น้ำลายไหลไปด้วย เปรี้ยวๆอย่างเงี้ยเวลาแช่แบบในน้ำแข็งเย็นๆนะมันกรอบมากเจอรสชาติของน้ำปลาหวานหอมๆเลยนะครับเคี้ยวไปปุ๊บได้ความกรอบมะม่วงได้สัมผัสของกุ้งแห้งหอมแดงมีพริกเผ็ดนิดนึงนะ ผมบอกให้มันเด็ดมากเดี๋ยวไปจัดจานกันเลย เท่านี้นะครับน้ำปลาหวานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแหมเห็นแล้วก็แบบเปรี้ยวปากเลยใช่ไหมล่ะครับ น้ำปลาหวานก็เสร็จแล้วช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดกับน้ำจิ้มที่ใครๆก็ต้องมีติดครัวอย่างน้ำจิ้มไก่จะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวรู้กัน